สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายกรณีที่เป็นร้านค้านะครับ เราลองมาดูตัวอย่างหน้ารายงานกันก่อนนะครับ ก็คือเมื่อทางเราได้ใช้ตัวรายงานตัวนี้แล้ว บันทึกข้อมูลเข้าไปครบถ้วนแล้วนะครับ ตัวอย่างหน้ารายงานที่เราจะได้นะครับ ก็คือเราจะได้ว่า ในเดือนหนึ่งเนี่ยเรามีรายได้ประเภทอะไรบ้างนะครับ เช่นรายได้จากการขายสินค้า A B C D เป็นจำนวนเท่าไหร่ ยอดรวมรายได้ในเดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เช่น ค่าแรงคนงาน ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา นะครับ ค่าซื้อสินค้า B แล้วก็จะมียอดรวมค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เมื่อนำเอารายได้หักค่าใช้จ่าย เราก็จะได้สรุปยอดตัวกำไรในแต่ละเดือนมานะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างรายงานนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราจะมีกราฟให้ดูสวยงามด้วยนะครับ ว่าเดือนหนึ่งกับเดือนสองเนี่ยเรามีรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ หากเป็นรายได้เนี่ยจะเป็นกราฟที่เป็นแท่งชี้ขึ้นข้างบนนะครับ หากว่าเป็นค่าใช้จ่ายก็จะเป็นกราฟ แท่งที่เป็นชี้ลงข้างล่างนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีสรุปสีให้ดูนะครับ ว่าสีอะไรคือรายได้ค่าอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างรายงานอย่างง่ายนะครับ เพื่อให้ดูง่ายๆ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีรายงานที่เกี่ยวข้องกับการสรุปภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้กรณีที่บางบริษัทมีในเรื่องของตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็จะสามารถดูได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือแบบภพสามสิบรายเดือนนะครับ อันนี้เมื่อเรากรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้สรุปรายงานอย่างเช่น ในเดือนหนึ่งเนี่ยมีสรุปยอดภาษีขายทั้งหมดเท่านี้นะครับ มียอดสรุปภาษีซื้อทั้งหมดเท่านี้นะครับแล้วก็มียอดที่จะต้องนำส่งสรรพากรทั้งหมดเท่านี้นะครับ แล้วก็ในเดือนสองจะมีสรุปยอดภาษีขายเท่านี้ ภาษีซื้อเท่านี้ แล้วก็มียอดที่จะต้องนำส่งสรรพากรทั้งหมดเท่านี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาเราลองมาดูวิธีการในการใช้รายงานตัวนี้กันบ้างนะครับ ในรายงานตัวนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสี่ชีตด้วยกันนะครับ ชีตแรกเนี่ยก็จะเป็นรายงานสรุป อันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่ายังเป็นแบบเปล่าๆอยู่ แล้วก็ในชีตที่สองเนี่ยจะเป็นชีตที่ใช้ในการสรุปภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ส่วนชีตที่สามตรงนี้จะเป็นในส่วนของตารางในการบันทึกนะครับ แล้วก็ชีตที่สี่เนี่ยจะเป็นการตั้งค่านะครับทีนี้เรามาเริ่มจากการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยคอลัมน์ A กับ B เราไม่ต้องสนใจนะครับ เนื่องจากว่าผมได้เซตค่าเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะสนต้องสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นช่อง C ก็คือกลุ่มตัวรายได้กับกลุ่มค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมาเปลี่ยนตัวรายได้หรือค่าใช้จ่ายให้ตรงกับสิ่งที่กิจการนั้นๆมีจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเรามีการขายสินค้าประเภท E ด้วยยกตัวอย่างนะครับ เราก็อาจจะมาเพิ่มตรงนี้เองเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละกิจการประเภทรายได้กับค่าใช้จ่ายไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราอยากจะทำเป็นลักษณะไหน เราก็สามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ ตามความต้องการเลย สมมุติเรามีรายได้จากการขายสินค้า E ด้วยนะครับ อันนี้เราก็สามารถเพิ่มไปได้นะครับ สมมุติว่าเรามีตัวค่าใช้จ่ายประเภทอื่นๆอีกนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไป ได้เลยนะครับ เช่นเรามีค่าขนส่งสินค้านะครับ เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ทีนี้ถัดมาเราลองมาดูในส่วนของตารางในการบันทึกข้อมูลนะครับ ในส่วนของตารางในการบันทึกข้อมูลเนี่ย หากเป็นสีนี้เราจะต้องกรอกข้อมูลนะครับ ที่เป็นสีนี้ แต่หากเป็นสีคล้ายๆชมพูนะครับ อันนี้จะมีสูตรลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องกรอกข้อมูลเพียงแต่แค่ว่า Copy ลากสูตรลงมาตอนกรอกนะครับ เช่นอันนี้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ แค่ Copy ลงมา ทีนี้ เราลองมาดูวิธีการกรอกกันดูนะครับ การเก็บข้อมูลตารางในการบันทึกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันที่ หนึ่ง มกรานะครับ จะเห็นว่าพอเราเลือกวันที่เสร็จปุ๊บ ตรงนี้สูตรก็จะเปลี่ยนนะครับ ว่าเป็นเดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบหก เป็นต้นนะครับ เลขที่เอกสาร สมมุติว่าเรามีรายการขายเกิดขึ้นนะครับ เราก็อาจจะลิงก์ reference เลขที่เอกสารของภายในของเรานะครับ ที่เราออกให้กับลูกค้า สมมติในที่นี้ของผมใช้เป็น ไอ วี นะครับ ศูนย์ ห้าเก้า ก็คือปี แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเดือนนะครับ แล้วก็เป็นเลขที่ หนึ่ง ก็คือเอกสารใบแรกนะครับ ผมก็ลิงก์ด้วยเลข ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ประเภทรายการสมมุติว่าเป็นรายได้นะครับ กลุ่มรายได้คืออะไร นั่นก็คือพอเราติ๊กลงมาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเปล่าๆ ให้เรา ดึงมันขึ้นไปนะครับ มันจะซ่อนอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นประเภทการขายสินค้า A ละกันนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็จำนวนเงินก่อนแวตสมมุติว่าเราขายสินค้า A ได้จำนวน สามพัน บาทนะครับ เราก็ใส่ยอดลงไป พอใส่ยอดเสร็จปุ๊บ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันลิงก์สูตรไว้แล้วนะครับ ว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ มีจำนวนเงินหลังภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายกันบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติวันที่ สี่ มกรานะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ แต่ว่าเราสามารถลากสูตรได้ เราก็ไปลากสูตรจากตัวข้างบนนะครับ โดยที่ไฮไลท์ตัวข้างบนไว้นะครับ แล้วก็ เอาเมาส์ไปจิ้มตรงมุมขวามือล่างนะครับ จะเห็นเป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็กดคลิกซ้าย แล้วก็ลากมันลงมานะครับ จะเป็นการ Copy สูตรนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาเลยว่าเป็นเดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบหก เป็นต้นนะครับ เลขที่เอกสารนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้อาจจะทำสรุปเป็นตัว พี วี ก็ได้นะครับ ค่าใช้จ่าย อันนี้แล้วแต่ กิจการนะครับ ว่าเราจะลิงก์เอกสารประกอบรายการนี้ด้วยอะไรนะครับ อันนี้ผมลิงก์ว่าเป็นสมมุติ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่เป็น พี วี แล้วก็ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ กลุ่มค่าใช้จ่ายยกตัวอย่างเช่นเป็นการค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้า B เป็นต้นนะครับ ยอดเงินสมมุติว่าเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ หากเป็นค่าใช้จ่ายก็ให้เราใส่เครื่องหมายลบไปไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มกับจำนวนเงินหลังภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้เป็นสูตรนะครับ เราไม่ต้องพิมพ์เอง เราก็แค่ลากข้อมูลลงมาตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดตัวยอดภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นไม่ตรงกับสูตรอาจจะต่างกันเพราะเศษสตางค์เราอาจจะคีย์ข้อมูลเข้าไปแทนสูตรก็ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหา อันนี้ก็เป็นวิธีการในการกรอกข้อมูลรายได้ หรือว่าเป็น ข้อมูลค่าใช้จ่ายนะครับ ทีนี้ สมมุติต่อนะครับว่าทางเรานั้นได้กรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จครบถ้วนแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างสมมุติว่ากรอกเสร็จแล้ว แล้วก็มีข้อมูลทั้งที่เป็นเดือนหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลที่เป็นเดือนสองนะครับ แล้วก็มีทั้งรายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ทั้งสองเดือน พอเรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ ให้ไปตรงที่ตัวรายงานกราฟนะครับ ตอนแรกจะเห็นว่ามันยังไม่มีข้อมูลถูกต้องไหมครับ แต่ว่าหากให้เราไปคลิกขวานะครับที่ตาราง แล้วก็ให้กดตัวปุ่ม refresh นะครับ จะเห็นว่าเราก็จะได้ข้อมูลรายรับกับรายจ่ายสรุปกันออกมาเป็นในแต่ละเดือนเลยนะครับ ก็คือในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีรายได้ประเภทอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สรุปรายได้แต่ละเดือนนะครับ แล้วเราก็จะเห็นข้อมูลว่าในแต่ละเดือนนั้นเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สรุป สรุปตัวยอดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็ตัวคอลัมน์ P นะครับ ก็จะเป็นช่องกำไร ขาดทุนสุทธิที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถมองเห็นด้วยนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีกำไรสุทธิในแต่ละเดือนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะเห็นตัวกราฟรายได้กับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนด้วยนะครับ หากเป็นตัวแท่งที่ชี้ขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็นสรุปรายรับนะครับ ส่วนแท่งที่เป็นชี้ลงข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็จะสามารถเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับ ว่าในแต่ละเดือนนั้นเรามีรายได้หรือมีค่าใช้จ่ายตัวไหนที่โผล่มาเยอะๆ เช่นแท่งนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะสามารถทราบว่าเฮ้ยเดือนสองเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายตัวนี้เยอะนะเป็นต้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลสรุปรายเดือนนะครับ เรายังสามารถมองข้อมูลเป็นรายวันได้ด้วยนะครับ หากว่าเราอยากเห็นข้อมูลเป็นรายวันนะครับ ก็ให้มาคลิกซ้ายตรงตารางนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีช่องวันที่นะครับ ก็ให้เราลากข้อมูลวันที่นะครับ มาแปะไว้ตรงก่อนเดือนตรงนี้นะครับ อ่าพอแปะข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าเรามีข้อมูลสรุปที่เป็นรายวันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในสรุปข้อมูลที่เป็นรายวันก็จะมีตัวรายได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสรุปข้อมูลที่เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเราก็จะเห็นตัวกำไรขาดทุนรายวันเลยนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตัวกราฟ ตารางข้อมูลที่เป็นรายวันเช่นเดียวกันนะครับ ตรงด้านนี้เลย แล้วก็หากเราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบรายงานจากรายวันให้เป็นรายเดือนเหมือนเดิมนะครับ เราก็แค่มาลากตรงข้อมูลที่เป็นวันที่ตรงนี้ลากออกไปนอกตารางนะครับ พอลากเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นข้อมูลรายสรุปรายเดือนเช่นเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นรายงานสรุปกำไรนะครับ ที่เป็นรายวันหรือรายเดือนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในแง่ของร้านค้าบางร้านค้าต้องการตัวสรุปภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องนำเอาไปนำส่งให้กับสรรพากร เราก็มีสรุปรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากเราจะใช้ตัวรายงานสรุปภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ ให้เรามาคลิกขวาที่ตัว Report ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Refresh นะครับ หรือว่าปุ่มโหลดข้อมูลนะครับ หากเป็นภาษาไทย พอกดปุ่ม refresh เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีข้อมูลสรุปที่เป็นภาษีขายนะครับ แล้วก็มีสรุปข้อมูลที่เป็นภาษีซื้อนะครับ แล้วตัวช่องตรงนี้เป็นยอดที่เราจะต้องนำส่งสรรพากรนะครับ หากยอดเป็นบวกคือยอดที่จะต้องนำส่งสรรพากร แต่หากยอดที่เป็นติดลบนะครับ ก็คือหมายความว่าเรามียอดภาษีซื้อในเดือนนั้นมากกว่าภาษีขายในเดือนนั้น เราสามารถนำไปใช้เครดิตภาษีในเดือนถัดไปได้นะครับ ตอนกรอกแบบก็ให้ระวังดีๆนะครับ ว่าเป็นขาไหนตัวแบบภพสามสิบนะครับ เราจะได้นำส่งภาษีให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ วิธีการใช้รายงานทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ